ตอนนี้เราอยู่ที่ Nicaragua จ้า Hola เขาไฟที่กำลังคลุกรุ่นอยู่ลอยขึ้นมา เราโดนโกงเงินไปแล้วนะ ตรงนี้แล้วคือตรงหน้า เหมือนคนละเมืองกันเลยอ่ะ มีคนขโมยน้ำส้มเราไปกิน Oh my god like this มาร์ทพอร์ตนะ เดือดมากแม่ สวยมาก Hola อันนี้แค่โดนกัดตัวเดียวนะคะสามร้อยหกสิบห้าเกาะโอ้โห ฝนตกหนักมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนอนสี Journey และวงใน จะพาทุกคนแบกไปเที่ยวกันต่อเนาะจากคอสตาริกา วันนี้เราจะข้ามชายแดนไปเที่ยวที่ Nicaragua กันค่ะ ขอบอกเลยว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายพร้อมกับธรรมชาติที่สวยงามรอเราอยู่ ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศคือแบบ สวยอย่างที่เขาบอกจริงๆ สวยมาก เราถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องรอรถบัสมารับเราเนาะ อยากให้ดูวิวตรงนี้มาก สวยมาก ระหว่างที่รอรถบัสแล้วก็ ซิดเป็ดไปนะ ตกปลานะ What is that? What is thing? อ่ะกัวฝ่า เพิ่งเคยเห็นการใช้ฝรั่งหรือบักสีดาเป็นเหยื่อตกปลาเลยนะเนี่ย วิวระหว่างที่นั่งเรือก็ว่าสวยแล้วนะ อันนี้คือวิวสองข้างทางระหว่างนั่งรถ คือดีไปอีก Gracias bye bye ถึงแล้วนะ โอ้ ฝนตก โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าๆนะคะ เรากำลังเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ นี่เราจะไปที่ลิเบเรียนะคะอ๋อขึ้นรถบัสนั่งรถบัสไปประมาณสองชั่วโมงครึ่ง แล้วเขาจะไป drop เราลงที่กลางทางด่วนนะคะ ก็ต้องหารถบัสไปนั่งไปอีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ โอ้โอ้กำลังหลับๆอยู่ That's fast. แล้วก็เขามาปล่อยให้เราลงตรงกลางทางนะคะ แล้วเขาก็ไป <laughs> เราต้องรอรถบัส Hola as autobus uh, al Liberia No No bus stop. Oh No สัน <laughs> รออย่างไม่มีความหวังและไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะคะ I think this is the best banana cake that I ever had. Liberia. กำลังกินอยู่รถบัสมาซะงั้นโอ้ย Hola. โอเค Gracias. Gracias. โอ้ตรงไหนวะเนี่ยมันจอดได้ลงตรงไหนก็ไม่รู้อะโอ้ TripAdvisor เต็มเลย มากินข้าวเย็นนะคะ ซึ่งเป็นแบบ local มากเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นข้าวเหมือนเดิมนี่เรียก casado นะคะ เป็นข้าวมีข้าวมีถั่วดำมีเนื้อ ส่วนอันนี้ที่อยากให้ดูคือเป็นซุปแบบแครอทนะคะ แล้วก็มี this banana they put banana inside and potato มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีมันสำปะหลังด้วยนะคะ แล้วก็ไก่ชิ้นเบ้อเริ่มเลย มา ที่เราจะเห็น
The banana is very nice.
เหมือนต้มไก่บ้านเราเลยอะต้มไก่บ้านอะ
Good soup. Good soup.
เนี่ยกินก่อนนะไม่ไหวแล้วอร่อยมาก กินอิ่มแล้วเราก็สั่งกาแฟมานะคะ อ๋อเขาใส่น้ำร้อนลงไปนะ อื ม
Do you pour all of it?
เราจะไปเดิน National Park ไปดูภูเขาไฟที่เขาบอกว่ามันเป็น mud อะเป็นโคลนภูเขาไฟกัน บอกว่า danger นะคะ อันตรายนะ เราอะกำลังเข้าไปพื้นที่ของภูเขาไฟ เราเจอนะ ฮัมมิงเบิร์ดสีเขียวสวยมาก สวยมากๆ Oh my god สวยมาก
ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ไฟป่าแต่อย่างใดนะ มันคือไอน้ำที่เกิดจากความร้อนใต้ดินแล้วก็ก๊าซธรรมชาติค่ะ
ตรงนี้เราได้กลิ่นแล้วก็ได้ยินเสียงแบบค่อนข้างชัดเจนทีเดียว ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่มาร์ทพอร์ตนะคะ ดู ยังเดือดฟดฟดฟดเลยอ่ะ เดือดแล้วก็กลิ่นนี้แรงมากเลยค่ะ
ภูเขาไฟโคลนเนี่ยเกิดจากก๊าซธรรมชาติใต้ดินนะคะ ที่นี่อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสได้ บางที่อุณหภูมิต่ำประมาณ ศูนย์ถึงสามสิบ องศาเซลเซียสก็มี อันนั้นส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำพวกเครื่องสำอางกันค่ะ
โอ้ยดูสะพานดิ Look at the bridge.
You want to cross?
Oh, yes. ดูดิทุกคน มันเป็นรูแล้วก็แบบอันเนี้ยมันออกมาจากรูแหละ แต่เข้าไปใกล้เยอะมากไม่ได้นะ Oh, it's warm. It's hot. โอ้โห ดูนี่ทุกคน เดือดมากแม่ รับรู้ได้ถึงความฮอตความร้อนมาตรงนี้เลยนะคะ เดือดมาก โอ้โห อันนี้น้ำร้อนชัดๆนะคะ ทุกคน เราเจอน้ำตก สวยมาก โอ้ว้าวโอ้
มันรู้สึกดีมากเลยแบบนั่งอยู่ แล้วก็มองน้ำตกข้างหน้านะคะ ฝนตกหนักมาก วันนี้ มีคนขโมยน้ำส้มเราไปกินจนหมด รอน้ำส้มใส่ในถุงไว้ในตู้เย็นนะคะ หายเว้ย นี้เราได้ผลตรวจโควิดแบบ พี ซี อาร์ มาแล้วนะคะ ซึ่งผลเป็นลบทั้งสองคนนะแล้วเรากำลังจะข้ามไป Nicaragua ต้องขึ้นรถบัสไปที่ border ไปที่ชายแดนนะคะ จะข้าม border ไป Nicaragua จะต้องไปจ่าย tax ด้วยนะคะ ก่อนจะข้ามไปเนาะ แล้วคือเราได้ข้ามมาเพราะว่า ยู เอส Visa นะคะ ข้ามมาเสร็จปุ๊บเหมือนคนละโลกเลย
รถบัสไปลงที่ลาลาเบเกนะคะ ครึ่งทางเนาะแล้วก็นั่งรถบัสต้องหารถบัสจากตรงนี้ไปที่ซานชอนดิซิล ดิวเซล ชื่อยาวจริงๆ ตรงนี้นะคะ
Gracias. Ciao. Hi, what's next? เดี๋ยวเราต้องไปหารถบัสต่อไปที่เมืองหนึ่งนะคะ เราโดน เราโดน โกงเงินไปแล้วนะประมาณสี่เหรียญเพราะว่าค่านั่งรถบัสจาก เขตชายแดนมาตรงเนี้ยโอ้ไม่ควรจ่ายที่จะเกินหนึ่งเหรียญนะคะ แต่เขาคิดเราไปหกเหรียญจ้า กันห้วนโอ้ gracias
คราวนี้
เรารู้ราคารถบัสแล้วใช่ไหม เราไม่ถามแล้วนะ เราก็คือยื่นเงินให้เลย แล้วเขาก็ไม่ว่าอะไร จะบอกให้นี่คือทริคนะ คืนนี้เรานอนที่นี่นะคะ จะบอกว่าห้องนี้เป็น beach view ของแท้นะคะ นี่ This is beach view. Oh, it's very nice.
What is that?
Shrimp.
Shrimp?
I think it's a shrimp.
Oh, here, look. Oh, come?
No.
No?
Pescar.
Fishing.
Sí.
อ่า
Ah.
โอเค gracias.
<laughs> Gracias.
เขาเอาไปเป็นเหยื่อในการตกปลา For he used his hand. Hola.
Kusuku.
อ้าว for come? Come?
Yeah, and soup and very good at soup forward.
อ่า soup. ว้าว <laughs>
Oh.
Oh, this is how he dig it.
Oh.
จากข้างบนนี้ค่อนข้างสวยเลยคือชายหาดเป็นโค้งสวยมาก
เดินทางกันต่อ วันนี้เราจะไปที่โอเมเตเปค่ะ
มากเลยค่ะห้องน้ำน้ำแข็งอ่ะ ไม่หวานด้วยนะคะ สู้ของไทยไม่ได้เนาะมันเด้
เห็นภูเขาไฟสองลูกตรงนั้นไหม นั่นคือเกาะภูเขาไฟกลางทะเลสาบที่เรากำลังจะไปนะ
Hola. Oh, hola, buenas.
วันนี้เราพักที่เกสต์เฮาส์ของชาวบ้านที่เกาะนี้ค่ะ
ค่ะ Oh, it's cool. อ๋อเดี๋ยวเราจะไปทัวร์เกาะกัน นะวันนี้
How do we have map? One way.
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I just rather move it along. I know how you're feeling.
โอ้ Hammock นะคะ รู้ไหมมาจากที่เซ็นทรัลอเมริกา
This is very big ice cream.
Because we ordered the large, right?
Big one.
We thought it's like โอ้
It's a very big
อันนี้เป็น handmade เลยนะคะ สดๆ เขาเพิ่งทำเนาะเรากินกันนะ เอาแบบเนื้อมะพร้าวอ่ะ ไอศครีมเนื้อมะพร้าวเลย ก็อร่อยอีกไปอีกแบบหนึ่ง
Together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better.
หวังว่ามันจะไม่กระโดดมา
We know that we can get crazy when some things seem hazy.
มากับเรา นะ
I know that I am getting better. I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not tonight.
ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ
Gonna dance it off goodbye.
เสร็จแล้วหนาวมากนะคะ ตอนเราโดนมดกัดนะคะ อยากจะให้ดูระวังด้วยนะคะ ถ้าใครมาแถบนี้เนาะ มดสีดำตัวใหญ่กว่าที่เมืองไทยนิดนึงนะคะ กัดไปตัวหนึ่งแต่ว่าดูว่ามันแผลใหญ่ขนาดไหนมันเป็นแล้วก็แสบๆร้อนๆนะคะ
Our time can't pass us by. This bond makes stronger, just to be together.
Nosha Nosha ตู้ตู้
คุยกันคนละภาษาแต่เข้าใจกันเฉยเลย
โอเค Bye Ciao
วันนี้เราได้เพื่อนใหม่เยอะเลยค่ะ
How we got like this? โอ้ยเหมือนคนละเมืองกันเลยอ่ะ <laughs> เลยตอนนี้เรานอนที่โฮสเทลนะคะ Backpackers Best Deal ตั้งท่ามกลางตลาด เหมือนเป็นถนนคนเดินนะคะ fruit ฝรั่งอะโวคาโดเอ่อแก้วมังกร เดี๋ยวเราจะลองดู Banana Burger เบอร์เกอร์กล้วยนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
That's for me, gracias.
Wow.
Ah,
Gracias. Look at this.
Look at it.
หมูดีมาก นุ่มมาก แล้วก็ กล้วยคือแบบดีอะอร่อย ที่นี่ใช้รถม้าเป็นยานพาหนะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์ของที่นี่กัน มาซายา volcano นะคะ คือที่นี่อ่ะเกิดการประทุครั้งล่าสุดเลยนะเมื่อเอ่อสามปีที่แล้วนะคะเมื่อปีไฟที่ active ที่แบบครุกรุ่นอยู่ครั้งแรกของหนอนสีนะคะ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้แล้วคือตรงหน้า ยังคลุกรุ่นอยู่เลยนะ Wow, look at this. ตอนกลางคืนจะมองเห็นได้ชัดกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรอให้มันค่ำแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนั้นนะคะ เป็นลาวา ที่ไหลลงเมื่อเกิดการปะทุครั้งที่แล้วนะคะ สวยมาก พระอาทิตย์กำลังตกดินด้วยนะคะ แล้วก็เห็นเป็นควันของภูเขาไฟที่กำลังครุกรุ่นอยู่ลอยขึ้นมาแบบ Amazing มากๆ เขาจะมีเกาะเล็กๆแบบเนี่ยจะมีประมาณ สามร้อยหกสิบห้า เกาะเล็กๆนะ แล้วก็มีการสร้างบ้านอยู่บนเกาะ แต่ละเกาะเล็กๆก็จะมีบ้านอยู่ประมาณหลังหนึ่งหรือสองหลังก็แล้วแต่ แต่แบบสามร้อยหกสิบห้า เกาะ เกาะเล็กๆสามร้อยหกสิบห้าเกาะนี้เกิดจากภูเขาไฟนะ แต่ละเกาะก็จะมีคนจับจองเป็นเจ้าของแบบมีเกาะส่วนตัวอะไรอย่างนี้ เขาเอาไว้สร้างบ้านหรือรีสอร์ทกันค่ะ
Gracias. Ciao. Adios. โอเค เรามาถึงที่ทะเลสาบที่เป็นปากปล่องภูเขาไฟแล้วนะคะ Wow.
This is nice.
ทุกคน นี่คือบังกะโลวิวทะเลสาบ ราคาคืนละแปดร้อยห้าสิบ
Nice.
บาท ตอนที่จองคือไม่มีรูปให้ดูด้วยนะ พอมาถึงคือมีอึ้งค่ะ ราคานี้ดีมาก
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องน้ำนะคะ อยากให้ดูบรรยากาศข้างหน้า วิวข้างหน้าห้องน้ำของเรานะ นี่ Open Air สุดๆ ดีมาก โอ้ย แล้วคือมีทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง อยากจะอยู่นี่สักเดือนหนึ่ง นี่มีที่นั่งให้ดูวิวตรงนี้ด้วยค่ะ อ๋อ
นี่คือปากปล่องภูเขาไฟที่กลายเป็นทะเลสาบไปแล้วนะคะ
ตรงโน้นที่เห็นนี่มันเป็นแบบคนละสีกันตรงนั้นคือฝนกำลังตกนะคะ สวยมาก เราเจอลิงนะ อยู่ตรงหน้าห้องเราพอดีเลยนะ
Oh my gosh, it's going down on the paw.
Oh, oh, he eating?
She's eating the paw.
What is that?
มีตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งเข้ามาในห้องน้ำเราค่ะ
Here in the corner.
Oh, he cannot go out. He's coming. Oh, he's coming. He's coming.
มีสัตว์ป่ามาเยี่ยมเยือนเราตลอด ธรรมชาติสุดๆ
Where?
It's run under this.
นี่คือวิวตอนเช้าจากห้องนอนของเรา สวยเนาะ
วันนี้เราเดินทางต่อนะคะ นั่งรถบัสหลายต่อหน่อยนะ รอรถบัสตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะ ใช่รถบัสอันนี้ป่ะ
เดินทางกันต่อค่ะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปเจออะไรที่ไหนบ้าง รอติดตามกันนะ ขอขอบคุณแฟนๆที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหนอนสี Journey และวงใน ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ